ตอนนี้นิวหนวดอยู่กับธันวา สุริยจักรครับในกองหลงกลิ่นจันทน์สวัสดีนะคร
สวัสดีครับสัวัสดีครับพี่
บ เรื่องนี้เนี่ยเราจะได้เห็นธันวาในอีกลุคหนึ่งคือลุคการเป็นคุณหมอ
ครับ
เป็นคุณหมอผ่าตัดแบบผ่าศพด้วยเนาะเขาเรียกหมออะไร
ใช่ครับหมอหมอนิติเวชฮะ
นิติเวช โอ้โห
ครับ
ได้ไป train ได้ไปศึกษาอะไรมามั่งครับธันวา
ก็มีหาข้อมูลในในในวิดีโอแล้วก็ได้ไปศึกษาสถานที่จริงมีพูดคุยกับ คนที่เป็นหมอจริงๆที่เขาผ่าศพที่โรงโรงพยาบาลตำรวจอะไรอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ท้าทายความสามารถด้วยเพราะว่าเวลาที่อยู่ในห้องผ่าตัดจริงๆเนี่ยทุกอย่างมันแบบมันเห็นตาเราแค่เนี้ย
ครับ อืม ครับ อืม เออ
แล้วเราแล้วเราต้องทำทุกอย่างให้มันคล่องเราต้องแบบ
เออ
เราต้องจับเครื่องไม้เครื่องมือเราต้องแบบว่าคืออย่างเช่นแบบ
เออ
dialogue ที่เราพูดในเรื่องมันก็สำคัญด้วยอย่างเช่นแบบ
ครับ
สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเริ่มผ่าศพ
เออ
นิวหนวดอะไรอย่างเงี้ยแบบสมมุติว่าในในเรื่อง
อ่าในเรื่องในเรื่องเรื่องสมมติคือปากพูดไปแล้วร่างกายก็ต้องไปตามที่แบบเหมือนมันแบบอัตโนมัติ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
เออคุณหมอให้เทคนิคอย่างไรบ้างแบบคุณหมอตัวจริงอ่ะ
เขาจะให้วิธีการแต่ว่า
เออ
แต่ว่าในเรื่องอ่ะมันจะยากกว่าก็คือ being ของของเราที่ที่ที่เป็นเป็นหมอเพราะว่าเราเราจะเป็นคนที่แบบเหมือนเป็นหมอคนเดียวที่อยู่ในจังหวัดนี้คือเราต้องทำเราต้องสืบหาความจริงให้ได้ว่าฆาตกรคือใคร
อืม
ความเข้มข้นมันจะอยู่ตรง
ฮะ
ตรงนั้นมากกว่า
ก็เรียกว่าเป็นบทบาทที่มันก็ทำให้ธันวาเจออะไรใหม่ๆด้วย
ครับ
เออ
ก็เป็นอะไรที่สนุกดีแล้วก็ผู้กำกับก็ได้มีการให้ให้
อืม
reference ในในหนังฝรั่ง reference ในหนังแบบหนัง
เออ ซีรีส์ไหม
หนังซีรีส์เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออเขาชอบดูซีรีส์นะเออเป็นสายซีรีส์
แล้วแล้วแล้วเราก็มามาดีไซน์ตัวละครตัวนี้ด้วยตัวเราเองคือเราจะไม่เหมือนใครแต่เราจะเป็นเป็นตัวเราเองเราจะเป็นตัวละครตัวนี้ที่เราสร้างขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ย
อือหือ ครับ อยู่กับนิวหนวดและบอส ชนกันต์ เป็นโอปป้ามากเลยนะเรื่องนี้น่ารักใส่แว่นด้วยแว่นนี้มีที่มานะแว่นที่เขาใส่อยู่เนี่ยคือยังไง
จริงเหรอใช่ ใช่ก็คือว่าตอนแรกอ่ะพี่โต้งเขาก็ให้เลือกเลือกมาว่าแบบเออให้มาออดิชั่น
เธอ cast มาก่อนหน่อยเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่มาถึงปุ๊บเขายื่นหมดให้เลยเธอไป cast มาด้วย
ใช่เรื่องนี้ บอกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างแบบจริงจังนะแล้วก็ทุกคนนี่คือแบบมากฝีมือมาก
อ่าจริงจัง ครับ
แล้วเท้าความเลยพี่ทับทิมกับพี่ธันวานี่แบบโอ้โหนักแสดงแบบเขาเป็นสายรางวัลน่ะ
อืม อ่าใส่รางวัลกวาดมาหมดละ
ใช่ ฉะนั้นใช่ฉะนั้นกวาดมาหมดแล้วสะอาดมากเลยเออ
เอ อคลิป
ฉะนั้น
คนละกวาดคนละกวาด
คนรอบๆอ่ะเขาก็ต้องเขาก็ต้องแบบว่าคู่คู่นิดนึงคู่กันนิดนึงส่งกันนิดนึง
เออให้แบบเออส่งการอะไรเงี้ยพลังการแสดงต้องมา
เออซึ่งเราก็แบบโอเคใช้ได้อยู่นะ
เฮ้ย ปูไปปูมาเหมือนอวยตัวเองว่ะ เออ
นั่นแหละไปออดิชั่นมาแล้วก็เหมือนผมอะใส่แว่นไปด้วยวันนั้นน่ะบังเอิญว่าเราไม่มีคอนแทคเลนส์เลยแล้วพี่โต้งอะเขาก็เห็นว่าเออเฮ้ยใส่แว่นแล้วโอเคว่ะ
ออดิชั่นอ่ะ อืม อ่า อืม
เออก็เลยให้ใส่แว่นในเรื่องเลยก็คืออันนี้แหละ
ก็คืออันนี้เลย
ก็คืออันนี้เลย
อ๋อแว่นเราเองส่วนตัว
ใช่ ใช่ก็คือว่าเขาซื้อเบิ้ลมาให้อีกสองอันก็คือว่าปิดกล้องก็คือผมได้แว่นฟรีอีกสองอัน
โกยอุ้ยมีแต่ได้กับได้ ระวังขาแว่นจิ้มตานะ
เอ้ย
เฮ้ยแต่ก็ดูเปลี่ยนลุคไปอีกคนนึงเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ดีมากเลยผมชอบมากเลยก็คือเรื่องนี้จะแบบแล้วยิ่งได้แบบผู้กำกับอย่างพี่โต้งได้นักแสดงแบบพี่ทับทิมพี่ธันวาอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เรื่องนี้มัน
เออ ครับ ฮะ
advance มากเลยจากบทที่มาเป็นปกติของสืบสวนสอบสวนทั่วไปพี่โต้งก็จะแบบเหมือนทิ้งสัญญาของภาพของอะไรให้คนดูแบบ
อืม เออ
ลุ้นตลอดจริงๆคือเป็นเรื่องที่ถ้าสำหรับผมนะก็ค่อนข้างที่จะท้าทายที่สุด เลยนะตั้งแต่ตั้งแต่มาจนถึงจุดนี้ซับซ้อนซ่อนเงื่อนมาก
อืม อื
เล่นเองยังงงเองเลยเออจริงๆยังสับสนเองเลย
ม งงเอง อ่ะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้นิวกับบอสลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดีครับ